สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับป๊อปนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอีซูซุพันเจริญสาขาอำเภอพัฒนานิคมนะครับวันนี้ป๊อปก็จะพามารีวิวนะครับ Highlander 1.9 นะครับเกรด Z นะครับตัวนี้ก็ราคาตัวรถนะครับ 927,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับใหม่พิเศษนะครับในปีนี้นะครับ แคมเปญโปรโมชั่นนะครับแคมเปญช่วงนี้นะครับเป็นแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับ แคมเปญนะครับใช้เงินรถเพียง 35,000 บาทนะครับลูกค้าก็จะได้ตัวรถ เกรด Z ในตัวนี้ไปเลยนะครับก็ ตัวรถเป็นออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight ให้นะครับในตัวนี้นะครับ เป็นไฟหน้าแบบหลอดเดียวนะครับแยกออกจากตัว daylight นะครับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็จะอยู่แยกกันนะครับออกจากตัวไฟหน้ามานะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนแบบฉีดที่ปลายก้านนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็ จะย้ายออกมาจากแก้มนะครับไปอยู่ในตัวมุมกระจกมองข้างเองนะครับ เดี๋ยวป๊อปพาไปชมตัวรถนะครับอุปกรณ์ตกแต่งตัวรถป๊อปแถมอะไรให้บ้างนะครับตัวนี้ก็ ฟิล์มไฮคูเซรามิก นะครับ ผิวกันสาดนะครับกันรอยมือเปิดประตูนะครับจุดเด่นของฟิล์มไฮคูเซรามิกที่ป๊อปแถมให้นะครับตัวนี้จะรับประกันอยู่7ปีนะครับตลอดสัญญานะครับของลูกค้าที่กำลังผ่อนรถอยู่นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับขอบ18นะครับยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็ตัวนี้ก็จะสอดรับกับ บันไดข้างนะครับสีนะครับก็จะสอดรับกับตัวบันไดข้างนะครับภายในตัวรถนะครับจุดเด่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรด Z นะครับในเกียร์ออโต้นะครับ ราคาตัวรถนะครับขอย้ำนะครับ 927,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะได้อะไรมาบ้างนะครับ เบาะหนังนะครับ ตัวนี้ก็ ระบายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์เบาะที่ดีไซน์มาให้ใหม่นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับกึ่ง manual นะครับลูกค้าสามารถใช้แบบเกียร์ออโต้ก็ได้นะครับใช้แบบเกียร์ manual ก็ได้นะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับตัวนี้นะครับขนาด7นิ้วนะครับ สามารถเล่น Apple CarPlay ได้นะครับเดี๋ยวลูกค้าดูแถวตอน2นะครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นๆนะครับตัวพิเศษนะครับ เริ่มต้นเกียร์ Z นะครับตัวนี้จะมีแอร์หลังมาให้นะครับมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้านท้ายรถนะครับ แถวตอน2นะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับว่าแอร์จะไม่ถึงเนาะ ต้นขับนะครับ
แคมเปญโปรโมชั่นเลย
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเสนอแคมเปญโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับแคมเปญในช่วงนี้นะครับก็เป็นแคมเปญเดียวกับช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 35,000 บาทนะครับส่งเพียง 41,900 บาทนะครับ แคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.85 นะครับ หรือเลือกรับบัตรกำนัลนะครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
5,000 บาท ลูกค้าท่านใดนะครับ มีครอบครัว Isuzu อยู่นะครับ หรือที่บ้านใช้รถ Isuzu อยู่นะครับ รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ เพจนะครับของป๊อปนะครับก็ Isuzu 1.9 ลพบุรี by ป๊อปนะครับ เบอร์โทรติดต่อของป๊อปนะครับก็ 065-589-5352 นะครับ หรือลูกค้าจะ inbox ไลน์มานะครับ ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ติดต่อหาป๊อปได้ตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ